Gen Y อาจจะแบบเห็น Gen Z เป็นเครื่องมือ เพราะเขากล้าพูด
เออ
เพราะว่า Gen เราเป็น Gen ที่ไม่กล้ากบฏต่อขนบธรรมเนียมที่แปลกประหลาดนิดหน่อยนั่นเลย
เลย Gen Y ฉลาดสุดเพราะว่าใช้คนเป็น
เออ
แล้วก็อยู่เป็นกับ Gen X Gen เก่าๆด้วย
เออ
Dr.Vii Podcast
เรื่องอีเมลคนยุคเก่าเป็นเรื่องที่บ่นเด็ก
อืม อืม
บ่อยมากว่าเด็กยุคใหม่อ่ะ
อืม
ส่งอีเมลไม่เป็นเวลาส่งมาสมัครงานปกติเขาจะมี pattern เนาะสวัสดีค่ะดิฉันนี้สนใจสมัครงานตำแหน่งนี้ให้รับพิจารณาด้วยความเคารพแต่มันจะเป็น
อืม
pattern มันแต่ว่าเด็กสมัยนี้ส่งอีเมลไงคุณหมอสวัสดีครับผมอยากได้งานนี้มีคนหรือยังครับ
อืม อ๋อได้ยินมาเยอะเรื่องอย่างเงี้ย
ส่งเงี้ย
ซึ่งมันไม่ เราตีว่าเขาเป็นเด็กสมัยใหม่ได้ปะ
ก็ได้นะ
หรือเขาแค่ไม่เคยเรียนวิธีการเขียนจดหมายทางการ
แต่มปลายหนูมีสอนการเขียนอีเมลนะ
แต่เด็กสมัยนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆ
เหรอ อ่า
คือแม้แต่ ไลน์หาผู้ใหญ่อะ
อืม
ไม่ต้องอีเมลก็ได้แค่ไลน์หาผู้ใหญ่ก็ใช้คำแบบแปลกๆ
เออ
เช่นว่า สมมติว่าเพื่อนหมอ เป็นอาจารย์แพทย์
อืม
ก็คือเป็นอาจารย์อะนะ แล้วสมมติเขาต้องนัดทำอะไรกันบางอย่างเช่นต้อง discuss หรือว่าต้องอะไรก็ไม่รู้แหละ เด็กมันก็แบบ อาจารย์คะ ไม่ว่างวันนี้ค่ะย้ายวันได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็แคปมาให้ดูซึ่งเราก็แบบตกใจเพราะถ้าเป็นเราก็แบบแบบอาจจะแบบว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เนื่องจากวันนี้นะคะหนูมีนัดนี้อาจารย์คือคำมันไม่เหมือนกันน่ะนึกออกปะ
เอ้ย เออ พอจะสะดวกไหมคะกลัวรบกวน
เออหรือแบบอ๋อเหมือนกับว่าเด็กมันอาจจะบอกเหตุผลเลยว่าแบบวันนี้หนูต้องไปกินข้าวกับแม่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าเป็นเราเราจะไม่ทำอะไรแบบนั้นเราอาจจะต้อง
เออ อืม
เราจะไม่มีหน้าไปไลน์เพื่อเลื่อนนัดอาจารย์ด้วยซ้ำอ่ะเราต้องไปดักเจอเลยนะดักเจอที่ห้องอ่ะเมื่อก่อนห้องพักอาจารย์แล้วก็แบบว่าอาจารย์คะถ้าวันนี้ได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีการแบบมาไลน์กันง่ายๆหรือเหมือนที่หนูว่าแหละ
เออ เออ อืม
อีเมลก็จะทางการหน่อยถ้าไม่ไปเจอก็อีเมลหาอาจารย์ด้วยคำที่สุภาพเนาะ
อืม อ่า
เด็กสมัยนี้ไม่พอกลายเป็นว่าถ้าใครใช้อีเมลแบบแปลกๆก็ไม่น่ารับเข้าทำงาน
เออจริงๆหนูว่ามันน่าจะเป็นพื้นฐานอย่างแรกเลยนะที่แบบว่าเวลาทำงานปกติของเขาเรียกที่ทำงานถ้าบางที่ใหญ่ๆอ่ะเขาคุยกันก็ไม่มีการส่งงานผ่านไลน์นะ
อืม ใช่
เขาจะส่งงานอีเมลแล้วเปิดเช็คเมลในแต่ละวัน
ใช่
อย่างเดียวเลยเออซึ่ง
เออ
ไอ้แบบนั้นอะเข้าใจแล้วแต่ culture องค์กรบางองค์กรเขาสะดวกไลน์สะดวก Trello สะดวกอะไรก็ตามแต่ไอ้ประเภทที่ส่งอีเมลสมัครงานแล้วส่งแปลกๆอ่ะแบบผมอยากได้งานนี้ครับ
เออ เออเออ เออ
อย่างเงี้ยแบบคนเต็มหรือยังครับส่งมาคิดว่าการส่งอีเมล แค่พื้นฐานง่ายๆแค่เนี้ยถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เนี่ยคุณหมอว่าลำบากไหม เด็กยุคใหม่เนี่ยก็แบบว่าที่ว่าลำบาก
ไม่อยากจะพูดเลยว่าเขียนอีเมลไม่ได้ก็ไม่ต้องทำงานนี่ คือมันพื้นฐานจริงๆ
เออ
มันต้องอธิบายยังไงว่าทำไมเด็กถึงไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้สำคัญ
คุณหมอคิดว่าปัจจุบันเนี้ยหลายๆองค์กรเนี่ยเขาเจอการปกครองคนหรือว่าในเขาเรียกว่าคุมคนแต่ละ gen แต่ละ gen เนี่ย
อืม
มันเปลี่ยนไปไหมอย่างสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่า gen baby boomer คุม Gen X Gen Y เขาจะใช้เขาจะเรียกว่าอำนาจในการปกครอง แบบว่ามันจะศักดิ์สิทธิ์อะเหมือนเด็กจะกลัวผู้ใหญ่
อืม อืม
แต่ณตอนเนี้ยเขาเรียกว่าการปกครองมันเปลี่ยนไป อย่าง culture ที่เราอะเหมือนอยู่กันเป็นแบบเพื่อนพี่น้อง
ครอบครัว
ครอบ
อยู่กันแบบครอบครัว
บ้าน ครอบครัว
ตึงตึงตึง
ใหญ่ คือเขาเรียกว่าไงนะ แต่ละที่มันจะมีความศักดิ์สิทธิ์ในการปกครองขององค์กรนั้นๆอยู่แหละแต่ทีนี้เนี่ยรูปแบบแต่ละรูปแบบเนี่ย หมอคิดว่าสมัยเนี้ย เจนอะมีผลไหมเพราะว่าด้วยความที่เด็กมันไม่เคารพผู้ใหญ่อะแล้วการปกครองมันจะเสียไหม
ไม่ ไม่เคย <laughs> มันจะมีเรื่องอย่างนั้นอยู่ได้
ไม่เคยใช่ไหม เพราะว่าคนยุคเก่าๆเขาจะไม่ค่อยชอบการที่เด็ก control ไม่ค่อยได้
หมออะไม่ค่อย control ใครอยู่แล้วด้วยมั้งเราก็เลยไม่คิดว่ามันจะ
อืม
เสียการปกครองหรืออะไรคือหมอไม่ได้ปกครอง
อืม
หมอไม่ต้องปกครองใครเลยคือทุกคน เป็นปกครองตัวเองแล้วก็มีผลงานให้ดูแค่นั้นแต่ว่าเราจะไม่ได้เป็นระบบที่แบบว่าเหมือนกับ
อืม อืม
ฉันคือ แพทย์หญิงวิชิดาผู้ยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าพวกเธอน่ะเป็นลูกน้องของฉัน เธอหายไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยคิดว่าแบบวันหนึงจะปกครองไม่ได้อาจจะแค่เรื่องที่บอกอะเรื่องแบบการเทศะหรือการคุยกันไม่รู้เรื่องซึ่งเรื่องพวกนี้ก็อาจจะจูนกันได้หมอเคยได้ยินมาเขาบอกว่าถ้าองค์กรไหนอะไม่เคยเขียน
อืม อืม
culture องค์กรแบบเป็นเรื่องเป็นราวไม่เคย setting จริงๆอะ culture นั้นอะมันจะ เป็น แบบเจ้าของ
อืม
หมอว่าที่เนี้ยเป็นแบบนี้ คือหมอไม่เคยเขียนว่าโอเคเขาจะองค์กรเราจะเป็นเราต้องมีคนแบบนี้นิสัยอย่างนี้หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ว่ามันก็กลายเป็นว่าเราก็ดึงดูดคนที่มันดูเข้ากันได้เข้ามาเรื่อยๆเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม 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 อืมแล้วคนยุคเก่าทำงานแล้วถ้าทำงานหนักๆเนี่ย สูญเสียแบบเขาเรียกว่าสูญเสียตัวตนไปเลยไหมเพราะเด็กรุ่นใหม่เขาจะซีเรียสกับการที่แบบถ้าทำงานแล้วไม่มีความสุขจะไม่ฝืนเด็ดขาดฉันกลัวฉันเสียตัวตนฉันหรือคนรุ่นเก่าแบบว่าทนทนทำไปทนทำไป
บางทีหมอก็สงสัยนะว่าเด็กพวกนี้มันเลือกมันพูดอย่างนี้ได้เพราะว่ามันกลับบ้านไปขอตังค์พ่อแม่หรือเปล่าวะ
ใน TikTok อะมันจะมีการจำลองเหตุการณ์เด็กแต่ละ gen
อืม
คนแต่ละ Gen X แต่ส่วนใหญ่จะเป็น X Baby Boomer ไม่ค่อยมีละ X Y Z
อืม
แล้วเขาบอกว่า gen ที่ฉลาดที่สุดน่ะ
อืม
ไม่ใช่ Gen Z นะคือ Gen Y
อืม ทำไมเขาวัดจากอะไรอ่ะ
เพราะว่า Gen Y เป็นคนที่ใช้ Gen Z เป็นเครื่องมือในการทุบ
อืม
Gen X คือตอนทำงานตอนยังไม่มี Gen Z อ่ะ X กับ Y มันเป็นไม้เบื่อไม้เมา
อ่า อ๋อ
เสร็จปุ๊บแล้ว Gen Y ไม่ค่อยกล้าพูด
อ่า
พอมี Gen Z เข้ามาหนูอย่างนั้นสิทธิหนูอย่างนั้นอย่างเสียมไปทุก
เป็นไปได้เพราะว่า
Gen X
gen เราเป็น gen ที่ไม่กล้ากบฏ ก็เหมือนแบบหมอเอาสมอโตมาในโรงเรียนแพทย์อย่างเงี้ย
อืม
ไม่หมอว่าไม่มีใครในคณะเลย120คนไม่มีใครกบฏต่อขนบธรรมเนียมที่แปลกประหลาดนิดหน่อยนั่นเลย
เลย โอ้
หมอว่านสพ gen เนี้ยไม่มีแล้วพฤติกรรมอย่างเช่นว่า
อืม
ถ้าเราเดินไปลาวคนไข้ก็คือเดินไปคนไข้ในวอร์ดอะ
อืม อืม
พี่เดินนำมันจะเป็นฝูงเดินเป็นฝูงอย่างนี้นะ
อืม
พี่กับอาจารย์เดินนำใช่ไหมแล้วก็เดินมาคนข้างหลังก็จะเยอะๆหน่อยปีสี่เยอะๆหน่อยใช่ป่ะ
อืม
พออาจารย์จะไปถึงเตียงปุ๊บ เด็กปีสี่มันต้องวิ่งอ่ะ
อืม
ใช้คำว่าวิ่งอ่ะในโรงพยาบาลนะ
อืม
วิ่งแบบ4 คูณ 100เลยฟาบไปเลยนะ
อืม
ไปเอาอะไรรู้ป่ะ
เรื่องอะไร
เอาชาร์จคนไข้อ่ะ ชาร์จเหล็กอ่ะไปวัดคนไข้อ่ะ
อ๋อประวัติคนไข้
ไปเอามาฟุบใครวิ่งมาถึงก่อนคนนั้นชนะเฮ้ย
เฮ้ย
งงป่ะ
งง
คือแล้วไม่มีใครกบฏต่อสิ่งนี้เลยแล้วหมออ่ะเป็นคนขี้เกียจวิ่งคือหมอสงสัยทุกวันที่เห็นเพื่อนวิ่งอ่ะ
เออ
เพราะว่าใครที่วิ่งถึงก่อนคนนั้นเป็นที่รัก
อืมกระตือรือร้น
ว่าเธอทำอะไรวะเนี่ย กระตือรือร้นไม่มันกระตือขนาดไหนอ่ะสมมติว่าเราอยู่ชั้น10เราจะเดินลงมาชั้น9เดินบันไดนะเพราะเขาจะไม่ขึ้นลิฟต์กันกำลังระหว่างที่พี่กำลังเดินเนี่ยไอ้ฝูงข้างหลังนี่มันต้องวิ่งแซงวิ่งลงบันได เสร็จแล้ววิ่ง
ไฮยีน่าเลยเหรอ
วิ่งไปกลางวอร์ดฟุบเข้า อะไรนะ station พยาบาลฟุบหยิบกุบอย่างนี้
แล้วมัน
แล้วเราอ่ะเราก็เดินไม่ได้เดินตามหลังอาจารย์นี่เลย โดนเกลียด คือแบบแต่เราไม่รู้สึกแค่ว่าแบบ
<laughs>
แล้วทำไมอาจารย์ต้องรักคนที่วิ่งขนาดนั้นเป็นไรอ่ะ
อ่า อืมอืม
คือไม่รู้จะด่าคนวิ่งหรือจะด่าอาจารย์คือเป็นไรสบายดีป่ะทั้งสองฝ่ายอ่ะก็เป็นไปได้ที่ Gen Y อาจจะแบบเห็น Gen Z เป็นเครื่องมือเพราะเขากล้าพูด
อืม ใช่แล้วก็ Gen Z นั้นไม่ได้ซีเรียสว่าต้องออกหรือต้องทำงานต่อด้วยไง
อืม เออ
เออก็เลยแบบว่า Gen Y ก็เลยบอกว่า Gen Y ฉลาดสุดเพราะว่าใช้คนเป็น
เออ
แล้วก็อยู่เป็นกับ Gen X Gen เก่าๆด้วย เออ
เออ
<laughs> เป็นแบบนั้นไปนะคุณหมอแต่ทีนี้
อื ม
Gen เก่าๆ Gen X Gen Y ก็ชอบเตือน Gen Z ว่าพฤติกรรมบางอย่างความก้าวร้าวความกล้าแสดงออกเนี่ยอย่าทำให้มันแบบว่าดูรุนแรงเกินไปเพราะเขาเรียกว่าสังคมในการทำงานมันแคบถ้าเกิดเราทำพฤติกรรมไม่ดีอย่างหนึ่งปุ๊บมันจะมีผลทำงานในอนาคตคุณหมอว่าเรื่องเนี้ยจริงไหมมันแคบขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม มันแล้วแต่วงการป่ะแต่ถ้าสมมติเอาไปวงการการแพทย์ความงาม วงการมันก็ไม่ได้กว้างมากหรอกเข้าไปใน Facebook มันก็เห็นหน้าเดิมๆนั่นแหละใช่ไหมอ่ะมันไม่ต้องพนักงานสมมติว่าเป็นเด็กเป็นน้องหมอคนนึงสมมติว่าทำตัวไม่น่ารักต่อคลินิกนึงแล้วเป็นที่พูดกันปากต่อปากล่ะ
อืม อืม อ่า อืม อืม
แต่ว่ามันก็ถ้าวงการที่เธออยู่มันใหญ่อันนี้เราก็ไม่รู้
อืม
มันก็อาจจะมีวงการที่มันกว้างมากๆก็ได้นะ
อืม
เออแต่ว่าเนี่ยถ้ายังทำงานอยู่สายเดิมแล้วไม่อยากคิดจะเปลี่ยนสายไปไหนอ่ะก็อย่างใน part ของคลินิกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แคบ
ก็แค่
อืม
ก็แบบว่าไม่ควรทำพฤติกรรมที่มันไม่ค่อยดี
จริงๆก็ไม่ว่าจะ gen ไหนก็ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่
ก็พอ แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ชอบบ่นอีกคุณหมอว่าคนรุ่นเก่าทำงานอะขาด
อืม
empathy คือเหมือนประมาณว่าคนรุ่นเก่าเวลาจะเช็คจะถามเด็ก ว่า
เออ
เขาจะไม่ถามว่าเป็นยังไงบ้างงานวันนี้แต่เขาจะถามว่าเสร็จหรือยังอะงานที่สั่งไป
อืม คือหมอก็มองว่าไอเด็กพวกนี้มันก็ sensitive เกินมันจะอะไรนักหนาเนอะออกปะคะ <laughs> คือเขาพูดแค่เขาไม่ได้มาแบบโคตรหยาบคายแบบเฮ้ยงานมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ยทำไม่เสร็จอีกเลยถ้าไม่ได้ถึงเบอร์นั้นน่ะ
อืม อ่า เออ
เขาจะใช้คำถามว่าอะไรก็เรื่องของเขาเถอะเชื่อออกปะแต่ว่าหมอเข้าใจเด็กสมัยนี้มันต้องการการโอ๋อะมันจะแบบต้องทำให้เขารู้สึกสบายใจอะ
อืม อืม
แล้วเขาก็ sensitive ง่ายซะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออหมอก็เลยไม่ค่อยชอบนิดนึงตรงเรื่องนี้
รูปแบบแต่ละรูปแบบเนี่ย หมอคิดว่าสมัยเนี้ย เจนอะมีผลไหมเพราะว่าด้วยความที่เด็กมันไม่เคารพผู้ใหญ่อะแล้วการปกครองมันจะเสียไหม
ไม่ ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหมคนยุคเก่าๆเขาจะไม่ค่อยชอบการที่เด็ก control ไม่ค่อยได้
หมออะไม่ค่อย control ใครอยู่แล้วด้วยมั้งเราก็เลยไม่คิดว่ามันจะ เสียการปกครองหรืออะไรคือหมอไม่ได้ปกครอง
อืม
หมอไม่ต้องปกครองใครเลยคือทุกคน ไปปกครองตัวเองแล้วก็มีผลงานให้ดู
อืม อืม
แค่นั้น
Dr.Vii Clinic.